ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปซองสามเทสามเีเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นพอควันทายไหมมันเป็นพอควันทาไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซ่ เดินตายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงคมไายเดี๋ยวอายะจะโตท้าว่าคออ่อนเราหอกันตายต้องขายแต่เสียดายง,งานต่างสตอร์ทำใจต้องล่านึงนึงเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี้ก็ว่าจะเป็นนักการ,าร์ <Hey! S 2> าูนเฮ้ยลองดูอีกเพลงเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพลงก็ว่าตัวนั้นเป็นเพตาเน่โอโอ๊